สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้อากาศดีมากๆ เอ่อนกกี้ก็จะออกไปซื้อของค่ะ หมายถึงว่าซื้อของกินที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้ววันนี้นกกี้มีเพื่อนมาด้วยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ขอออกสื่อ <laughs> ป้าไม่ชอบออกสื่อนะคะ คราวนี้วันนี้ป้าแนะนำว่าลองไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของคนเม็กซิกันดูนะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ พอดีว่าเขาเห็นว่านกกี้อ่ะชอบกินพวก เครื่องในเวลาแบบไปกินข้าวข้างนอกเงี้ย อย่างวันก่อนไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเฝอแล้วนกกี้ลง Facebook ก็เขาก็บอกอุ้ย you กินอย่างนี้งี้เหรอ กินเหมือนคนเม็กซิกันเลย งี้วันนี้ก็เลยจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของคนเม็กซิกันนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้าง มาถึงแล้วนะคะ ชื่อ Bravo Supermarket นะคะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย เท่าที่นกกี้สังเกตนะคะ ดูจากผลไม้แล้วเนี่ย นกกี้ว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่ง ดูจะสดกว่านิดนึงนะคะ อันเนี้ยมันเหมือนข่าหรือมันเป็นขิงอ่ะ มันข่าหรือขิงอ่ะ เอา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 ไปอันนึงแล้วกัน ข่าละเนาะ เพราะอันนี้ก็น่าจะเป็นขิง อันนี้ก็น่าจะเป็นข่ามั้ง เมื่อกี้ก็ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันจะข่าหรือขิงอะเนี่ย มีกระเจี๊ยบด้วยเพื่อนๆ อุ้ย แล้วก็มีฟักทองแบบไทยด้วยนะคะ มีแคคตัสแบบกินได้ด้วย กระบองเพชรแบบกินได้นะคะ เอาไปทำยำอร่อยเลยเพื่อนๆ นกกี้เคยกินแบบสดจิ้มพริกเกลือก็อร่อยค่ะ นี่มีมะระแบบเรากินทำแกงจืดมะระได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนกกี้ว่าจะเอาไปสักสองหัวดีกว่า โอ้ยตื่นตาตื่นใจ มีแบบไทยๆด้วยอยากรู้ว่าคนเม็กซิกันเขาเอาไปทำอะไรทานเนาะ อืม หูยเพื่อนๆมันมีขมิ้นด้วยอ่ะ แล้วก็ถั่วงอก โอ้เยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วดูจากราคานะคะ ถูกกว่าร้านเอเชียนะคะ อันนี้ก็พวกเนื้อหมูไก่ ปกติที่ไหนก็มีแต่ก็มีเครื่องในด้วยนะคะ นี่เครื่องในมีกึ๋นมีหัวใจไก่มีตับ ส่วนของแช่แข็ง นี่นะคะ ก็ค่อนข้างมีหลากหลายนะคะ แต่นกกี้ไม่เห็นกุ้งแม่น้ำค่ะ อืม ไม่มีกุ้งแม่น้ำ มีเป็นแบบกุ้งแบบนี้นะคะ นี่ นี่ตรงส่วนของของสดนะคะ ก็เพลิดเพลิน ของเยอะดีค่ะเพื่อนๆ นกกี้ออกมาแล้วนะคะ คือตอนที่เข้าไปถ่ายเนี่ย คนเยอะมาก เอ่อ ลูกค้าเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ โดยรวมแล้วอะ ของอะเยอะนะคะ นกกี้เคยไปเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตแบบเนี้ย ที่อยู่แถวตรงตรงแถวฟอร์ดนะนะ แถวเลยขึ้นไปหน่อยนึงอะ ของเยอะกว่านี้แล้วก็มีของกินที่เป็นแบบ เอ่อ ที่เขาทำเหมือน เหมือนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนแบบข้าวแกงบ้านเราอ่ะ เขาก็จะมีขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยนะคะ เยอะกว่านี้ที่นี่อาจจะแบบเล็กกว่า ส่วน พวก ส่วนพวก ส่วนพวกเครื่องในเนี่ย ก็มีแต่ก็ไม่เยอะมากอะนะคะ โดยปกติแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งเนี่ยเขาไม่มีเครื่องใน ไม่มีพวกเครื่องในหมูไก่เนื้อขายนะคะ แต่ที่ของเม็กซิกันมีขายค่ะ นกกี้ก็มาแต่ว่าที่นี่ก็มีไม่เยอะ แล้วก็ดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ นกกี้ก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ และนี่ก็เป็นทางกลับบ้านนะคะ เห็นไหมคะ นกกี้ถ่ายให้ดูตรงรั้ว กั้นระหว่างทะเลกับถนนนี่นะคะ คือเป็นผลกระทบมาจากการทำลายล้างของพายุเฮอริเคนที่ผ่านมาเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ซ่อมเลยค่ะ คือเนี่ยมันเป็นตลอดแนวยาวทางยาวเลยนะคะเนี่ยดู นกกี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเริ่มทำการซ่อมแซมเมื่อไหร่นะคะ แต่ยังไงก็ต้องรีบทำการซ่อมแซมนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันยาวพังยาวไปถึงจนเขตที่มีจระเข้เลยค่ะ นกกี้ก็ไม่รู้ว่าตรงเขตนั้นเนี่ยมันจะอันตรายแค่ไหน แต่ตรงนั้นนะไม่มีบ้านคนนะคะ แต่ก็เป็นเอ่อเป็นทางรถผ่าน ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ นกกี้ก็ไม่ได้ไปถึงทางเส้นนั้นนะคะ ก็หวังว่าจะไม่มีจระเข้เล็ดลอดออกมานะคะ นี่ ก็ยังมีคนออกเรือกันนะคะวันนี้ ลมเย็นมากเห็นแดดแบบนี้คืออากาศหนาวมากๆนะคะวันนี้ ลมแบบเย็นยะเยือกมาเลยอะค่ะแล้ววันนี้นกกี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชมนกกี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข บ๊ายบาย